ถ้าเกิดพูดถึงประวัตินี่มันก็แปลกเหมือนกัน อย่างในกรุงเทพเนี่ยชื่อเขาจะตั้งแปลกๆผมอยากรู้ว่าความหมายมันเป็นมายังไง
ยังไง อ้าว อะไร
อย่างอโศกอ่ะทำไมเขาถึงเรียกอโศก
โอ้ยมันต้องมีที่มาไอ้เขาจะตั้งขึ้นมาเขาก็ต้องมีอย่างสะพานควายเงี้ย
ทำไมเขาเรียกสะพานควาย
ก็เพราะว่าคนเขาเอาวัวเอาควายมาขายที่นั่นและสะพานควายจริงๆไม่ได้อยู่ตรงสี่แยก
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงคลองหน้าวัดไผ่ตัน
อ๋อ
เขาก็จูงควายมาจากต่างจังหวัดมาขายก็มาขายตรงนั้นเขาเรียกสะพานควายว่าระหว่างบางทีจูงควายมาไกลนี่บางทีฝนตกมั่ง
อ๋อ
ไข้ป่ามั่งไม่สบายมั่งพอขายควายเสร็จก็เอาเงินที่ขายควายได้ไปรักษาหมอ
อืม
อ๋อ
มีหมออยู่คนหนึ่งแถวนั้น
ใคร
ชื่อในชิดในชิดที่เป็นหมอชิดทุกวันเนี่ยตลาดหมอชิด
อ๋อ หมอชิด
อ้าว
ประวัติ
เลยเป็นหมอชิดอยู่ทุกวัน
อ้าวใช่สิ
เอาแล้วประวัตินางเลิงล่ะมายังไง
โอ้ยนางเลิงสมัยก่อนไม่นางสมัยก่อนนอสอเลิง
เฮ้ยไม่ใช่นางเลิงมานานแล้ว
นางเลิง
อย่าเถียงนอสอเลิงมามีผัวต่างหากถึงเปลี่ยนเป็นนาง
มีผัว
ใครเป็นผัว
ผัวนางเลิงเป็นถึงพระยามึงรู้เปล่า
ใครอ่ะ
ใคร
พญาไทเนี่ยแหละผัวนางเลิง
อ๋อ
โอ้โห พญาไทผัวนางเลิง
อย่าไปบอกอย่าไปบอกใครนะ
โอ้โหผมไม่บอกหรอกครับ
ประวัติเป็นอย่างนี้จริงๆ
จริง นี่แล้วพญาไทกับนางเลิงนี่รักกันที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหน
ที่ไหน
ที่เขาเรียกบางรักบางรักทุกวันเนี่ย
อ๋อ
อ้าวเนี่ยเป็นที่รักกันของพญาไทกับนางเลิงมีลูก4 คนอยู่แถวนั้น
ใคร
ใครอ่ะ
4 พญาไง
โอ้โห
โอ้โหสี่พญา
อ้าวอย่าไปบอกใคร
เป็นลูกนางเลิง
ลูกพญาไทกับนางเลิง
<laughs>